ของผมเป็นโลกที่แคบมากๆนะครับ แต่พอได้มีโอกาสเข้ามาเรียนที่ธรรมศาสตร์ มันเปิดโอกาสให้เราสัมผัสถึง โลกกว้างนะครับ ถึงโลกใบใหม่ เมล็ดพันธุ์ของความสนใจปัญหาสังคม สนใจปัญหาความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจของผู้คน เห็นถึงปัญหาของประชาธิปไตย ก็ ถูก บ่มเพาะที่นี่ แล้วก็เติบโตที่นี่ นะครับ
ธรรมศาสตร์เนี่ยได้เปลี่ยนมุมมองทำให้คุณธนาธรมีมุมมองที่กว้างขึ้น
ก็เหมือนกับว่าธรรมศาสตร์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คุณธนาธรได้เห็นถึงความเป็นประชาธิปไตยแล้วก็ได้มีการแบบสนใจสิ่งรอบตัวมากขึ้นเนาะ
ครับแล้วหลังจากนั้นก็ ทำงานไปทำงานกับองค์กรที่ชื่อว่าสหพันธ์นิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทย เป็นรองเลขาธิการสหพันธ์นิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยณวันนั้น ซึ่งสหพันธ์นิสิตนักศึกษาแห่งประเทศไทยก็เป็นองค์กรทางการเมืองของ นิสิตนักศึกษาในยุคสมัยนั้นนะครับผมซึ่งจะให้น้ำหนักไปกับเพื่อน จะให้น้ำหนักไปกับกิจกรรมทางสังคม แต่ให้น้ำหนักกับการศึกษาน้อยมาก ซึ่ง บอกก่อน ผ่านมาปีนี้ผม 46 นะครับ ผ่านมา 20 กว่าปีหันกลับไปมองตัวเองวันนั้น ผมยังคิดว่า วันนั้นเป็นเลิศทางวิชาการขณะเดียวกันก็ทำกิจกรรมร่วมกันเป็นไปได้ไม่จำเป็นต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับโดดเด่นแต่ก็ไม่มีอะไรที่แย่กว่าเพื่อนอย่างเห็นได้ชัดผมเป็นเด็กค่าเฉลี่ยนะครับ แต่พอเริ่มเข้ามาทำกิจกรรมนะครับมันเปิดโลกกระทัดของเราออกและในขณะเดียวกันมันสร้างเสริมศักยภาพที่มีอยู่ในตัวเราด้วยนะดังนั้นมีความเหลื่อมล้ำขนาดนี้มีคนอย่างผมกับขนาดที่มี ตอนไปค่ายตอนนั้นไปนอนบ้านชาวบ้าน นะครับ มีวิถีชีวิตแบบนั้นอยู่นะครับซึ่งมันโอ้โหมัน เราไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วมันทำให้เราตระหนักว่า มันยังมีความอยุติธรรมอยู่เยอะนะครับและจากจุดนั้นเองมันทำให้เราเริ่มตั้งคำถาม
ก็จะเป็นช่วงที่เรียนไปด้วยแล้วก็ต้องเตรียมตัวสำหรับการประกวดปี 2024
และอะไรคือสิ่งที่คุณโอปอมองว่าแบบสนุกที่สุดในช่วงที่คุณโอปอต้องแบบทำงานไปด้วยเรียนไปด้วย
การวิ่งงานคือมันเหนื่อยนะแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราเป็นคน ไม่ชอบอยู่เฉยๆ
อันนี้มุมกล้องแสงเข้าทางไหน คอนเทนต์เมื่อกี้เสียงดีไหมเราต้องเดินไปถ่ายกันอีกมุมหรือเปล่า แล้วการที่เรา พัฒนา craft ของตัวเองไปอย่างนี้เรื่อยๆมันทำให้เราอยู่ตรงไหนก็ตามแต่แล้วเราพยายามศิลปะของเราก็คือการดึงเรื่องจริงออกมาเป็นวิดีโอที่สวยงามที่สุดให้ได้
ท่านกันเลยทีเดียว
ใช่ค่ะคุณไมค์งั้นขออนุญาตถามที่คุณโอปอก่อนเลยนะคะเพราะว่า อย่างที่เรา